เล่นทรายอีกแล้วพี่น้อง สองเอ้ยน้องนี่
เจือนลงมาเบิดเลย
เจือนลงมาสิทับหมดเลย โอ้ย แม่ สบายดีสบายดี
สบายดีนะแม่
สบายดี ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลสวัสดี ไก่ทูญ่าลูกไก่ ไก่ทูญ่าทูญ่าลูก
ย่านะแม่ลูก
เออไอ้เติ้ลทูญ่า ไอ้เติ้ลทูญ่า ไอ้เติ้ลทูญ่าเร็วๆ เห็นอยู่พอนี่ทูญ่าก่อน ทูญ่าก่อน
อย่าตากไอ้นะมันสิสะ
โอ้ย บ่ทูญ่าเลย
อารมณ์ไม่ดี
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ้าวเฮ็ดหยังนะ ว้าเต็มหัว จนตกใจหมออ้าย เฮ็ดหยังอันนั้นเพราะว่าจ้ากเลย ได้ซาหัวอีกแล้วมื้อแลงนี่ นี่ว่าดินทรายจะไปเฮ็ดมันบ่ออกดอก มันสิหัวเลือก
ซากูมื้อใดอันเล่นดินแล้ว
เฮ็ด
หัวตัวเอง
อย่าช้ามาใส่น้องใส่อ้าย
อย่ากันเว้านะ
โอ้ย อ้ายจนตกใจจ้ะ เต็มหัวพี่น้องเอ้ยน้องฮุบขี้ดินใส่ ปิ้นหน้าใส่กันโลดบาดนี้ ต่างฮุบต่างใส่กันโลดไปให้เลยแพ้
บ่ปีนขึ้นนะบ่ปีนขึ้น
ถึงเวลานอนแล้วพี่น้องแต่บ่นอน เดี๋ยวนี้ห่วงเล่นแฮงอีหลี โอ้ย อันแรกคือเป็นน้ำมูกอีกแล้ว
ไปเอาผ้ามาเช็ดให้แน่
ระวังเด้อระวังเด้อน้องฮุบขี้ดินใส่อีกเด้อ ผู้น้องหมอก็อยากพอแล้วอีก เอามาทางพี้เลย
หมอก็บ่อยากเล่นหมอมันนอน
เออ มันบ่คัก แยกอีก นี่ก็เออ ไปแล้วขึ้นจอมแล้วบาดนี้ พู้น
โอ้ย กูย่านขี้ดินทรายเข้าดากแม่
<laughs> เออ ควายหาเขียดทรายบ่เฮ้ย ควายหาเขียดทรายบ่ เออ
ปีนอีกแล้ว
เต็มหัว โอ้ ซ่าก็บ่ได้อยากออกได้ขี้ดินทราย ระวังเด้อ ทางนั้นสิกลิ้งมาทับกันกะล่อมกะล่อม ทางนี้ขึ้นฮอดจอม พู้น บ่เหลือ บ่เหลือ
นั่งตู้ลงแน่น่ะ ชอบบ่
เออ พู้น <laughs> ขี่สไลเดอร์บ่ สไลเดอร์บ่ เคยขี่สไลเดอร์ อันนี้ยังบ่ตูดบ่เป็นดอก บ่เคยขี่สไลเดอร์อันนี้ อ้าว
ขึ้นลัดกะเติ้ลนี่ ขึ้นลัดกะลูก
มาขึ้น มาขึ้นไก่
เอาไปขึ้นมารับค่าทรายสิลูก ขึ้นตูดลงอีกนะ นอน เออ เล่นกับบัดสิพากันเล่นอยู่หม่องมันฮ่ม
ขึ้นด้วยเติ้ล ขึ้นด้วยลูก เอ้า ย่านแม่ฮ้าย เลียวเบิ่งแม่ก่อน น่ะ น่ะ ฮ้ายคืน ระวังเด้อ ระวังเด้อ เออ ยังมีหมู่
ส่ายหัว บ่อยากมี
โอ้ย อย่าขึ้นมาลูกอันนี้นะ
ขึ้นลูก บ่ขึ้น
เล่นดินทรายดีกว่า
ไปนอนได้ คันขึ้นไปนอน
เล่นดินทรายดีกว่า ไป
เล่นพี้ ให้น้องเล่นคนละทาง แต่ผู้ใหญ่จะไปปล่อยผู้หญิงจะกันหมด
<laughs> อย่าเฮ็ดจักหน่อย พะมากปะขึ้นไปตูดเอง มากิ้งกะล่อมกะล่อมลงมาเด้
ได้อาบน้ำนี่
ดินเข้าดากเลย
ดินเข้าดาก บ่งาม ป้าป้าป้า พอละ
เอาไปก็ผิดอีก <laughs> อยากได้บ่วงนำได้บัด
ของบักหำเด้ซะ
เด้ในตีนเจ้าน่ะเอ้ย
นี่ของเจ้านะลูก นี่ นี่ของบักหำนี่อะ
อ๋อ ขี้ดินขี้เต็มหน้าเลยนะ ขี้ดินเต็มหน้าเลยนะ
โอ้ย เจ้าก็ไปหลายคนโพด เขาก็เลยบ่เอามาให้กิน
สิเอาน้องไปไสมัน โอ้ย
เอาตูดลงลูก
ตูดมาทางพี้ไก่ โอ้ เราคักที่มัน
มันเล่นเป็น
มันเล่นเป็นแล้วมันนะ อยากขึ้นได้บาดนี้เพิ่นก็ได้ ปีนขึ้นดูลูก โอ้ เก่ง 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 โอ้ ขึ้นได้คือกันเด้อนี่ ย่านแต่หงายหลัง
นี่ นี่มาเอานะ ขึ้น ขึ้นได้ไหม
สิมาให้ย่าโจมขึ้นแล้วบาดนี้ เฮ้ย มันถือหยัง ระวัง ขี้หิน ขี้หิน เอ้า เข้าตาน้องบาดนี้
เฮ้ย มาดู
ไปเบิ่ง โอ้ย
โอ้ย พวกขี้ดื้อ
หัวอีกได้
เปลี่ยนที่กัน หุบใส่หัวกัน ป้า ป้า พอแล้ว พอแล้ว
เออ
ข้านชม
เออ
ข้านชมแล้ว ไปลูกไป
ว้าย อย่าไปโดดนั่นนั่นติเว้ย
เบิ่งนี่ อ้ายเมียบ่ห้ามกับเมียบ่ห้ามไหม นอนลง นอนคือไอ้เติ้ลนะ นอนลง นอนลงลูก
อันนี้นั่นน้องๆ สินอนละ
นอนลงลูก นอนลง พากันนอนไป เออ นอน
โอ้ย ไก่ โอ้ย มันก็บ่ได้เอาหัวลง
นอนลง นอนลง เออ
อย่าเอาหัวลง
นอน นอน
เรียบร้อย
นอนนะ
คักแล้วได้เล่นดิน อยากไปหาน้อง อยากมีหมู่ ระวังเด้อ ขี้หินปกใส่หัวนั่นนะ เว้าบ่สุดความ
โทษไอ้ต้นเอ้ย โอ้ย
แยกกันลูก บ่ไปใกล้กัน ไปทางนั้นอันตรายกว่าขี้ดินทรายอีก พู้น ยังก็ใหญ่
มา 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 กันนี่
มาเล่นดินนี่ลูก อย่าไปเล่นอันนั้นนะ มันสิถืกหัวกัน
มานอนดินทรายเร็วๆ เร็ว
หาย่าเทียนสิหายหมอ เอา เอา บ่สนแล้ว
<laughs>
อาบน้ำแล้วมันสินอนบ่ ย่านแต่ลงดินอีก บ่มีฮอดชุดซ้ำ บ่ได้ซัก
บัว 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 กอดเท้าอีหยังนี่
ไป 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 อย่าไปกินเด้อลูกเด้อ นอนแล้วพี่น้องบัดนี้ จักนอนบ่นอน แต่ว่ากินนมเลย เอาไปล้างหัวเลย แต่น้องยังเล่นอยู่น้อง เขยหล่าก็สิไปสั่งเหล็กบัดนี้กับพ่อไก่น้อย หัวหน้าสิไปนำ
ไผ
นี่หัวหน้าไห้แล้วนะ แล่นนำเลยพี่น้อง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จับดีๆเด้อ พู้นเลี้ยวไปทางหน้าพู้น ท้าวขาใหญ่ ใหญ่มาแล้วพากันติดรถทั้งอ้ายทั้งน้อง ไปไสกะยาก ไห้แต่นำรถ มาจักโมงไปเบิ่งสไลเดอร์คืนนี้
ว่า 8 โมง
เออ คนหลายบ่ ของขายกะหลาย คัน
ว่าบ้านผม
กว่าฮอดบุญหิน คันหมอลำเรื่องแล้วบ่เว้าโลดเนาะ อยู่ไสกะ โอ้ ยอมรับว่าบ้านเฮานี่ฮิต
งานใหญ่
เออ บ่แม่นงานในวัดว่าแล้วกะเนาะ งานบุญเฮือนบุญอีหยังซื่อๆ กว่าฮอดบุญใหญ่ ขอแต่ว่ามีหมอลำเรื่อง อีกอย่างกะเฮาบ่ได้เก็บค่าที่เด้เนาะ เขาก็เลยมาลงหลาย ร้านค้ากะได้ เสียแต่ค่าไฟ อ้ายนอน น้องพอได้ยินเสียงรถพอแล่นมา น้องน้อยต้องต้อยต้องต้อยมา ตุ้งตุ้ยแล้วเนาะ ขาใหญ่แล่นมาตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ย มาฮอดฮ้านแล้วพี่น้อง เอาเหล็กขึ้นแล้วพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเหล็ก 4 คูณ 4 หกโต แล้วก็เหล็ก 8 เส้นหนึ่ง เอาไปเทคาน มันยาวจักเมตรตะไคร่น่ะ เออ 6 เมตร ยาว 6 เมตร ถืกเมตรละ เส้นหนึ่ง 330 เมตรละ 50 กว่าบาทเนาะ เมตรละ 50 กว่าพี่น้อง ถ้าเอาบิลก่อน เออ มันบ่คือไม้เนาะ ไม้บ่ได้เซาะ เออ ไปแล้วก็จับใส่จับใส่ แถมมันตรงอีกเนาะ เหล็กนี่มันง่ายแบบว่ามันตรง คันไม้บัดลางเทื่อบัดคด บ่ได้เซาะอีก อันนี้จับใส่ตัดปุ๊ด จับใส่ตัดปุ๊ด จับใส่ บ่ได้ตีตะปูอีก ออกเอา เชื่อมเอาสบาย
แบบนึงมันก็ส่ำกับตะปูเหล็ก 3 ต่อ 1 นี่แหละ
อันเฮาอันออกน่ะได๋
เออ
เออ ส่ำตะปู 4 ซะเนาะ โอ้ย ไปนั่งเอาในขี้ดิน ปีนพัดปีนทางขี้ดินขึ้น <laughs> หมอก็นั่งเอาเลยในขี้ดินนี่
ขาใหญ่
<laughs> เท้าขาใหญ่เพิ่นเอ้ย คักขนาดเลย โดยป้า กับเหล็ก 8 เส้นหนึ่ง ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี